If you're through in love, let me show you at least 1,000 reasons why you should take your time.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกู๊ดก็มีเรื่องราวดีๆ ที่มีประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่กู๊ดเพิ่งไปเจอมานะคะ และก็คล้องกับสุภาษิตที่เรามักจะพูดกันจนติดปากค่ะ ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ ซึ่งก็เป็นสุภาษิตที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยแล้วก็ตามนะคะ และสุภาษิตอันนี้นี่เองค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังจะทำให้ประเทศไทยของเรานั้น มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ
Dangerous signs come crashing in. Oh, we're so hard on ourselves.
I don't have to believe what you believe in.
คุณผู้ชมเคยลองคิดกันเล่น ๆ ดูไหมคะ ว่าประเทศไทยของเรานั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนจะฝนจะร้อนหรือว่าจะหนาวนะคะ ก็ไม่เคยเลยที่จะขาดแคลนของอร่อย แต่ยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ เทคโนโลยีก็พัฒนาไปไกลมากเลยล่ะค่ะทำให้เรานั้นสามารถมีอาหารที่อร่อยและพร้อมรับประทานได้เสมอ หรือที่เราเรียกว่า frozen ซึ่งก็คืออาหารแช่แข็งนั่นเองค่ะ และเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ประเทศไทยของเราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ทั่วโลกให้การยอมรับค่ะ
Irritating, as you really seem to be sure about all the things, but
สำหรับ TVF เป็นบริษัทผู้ผลิตอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ แล้วก็ในประเทศไทย Select Official ถ้าที่หลายท่านคงจะรู้จักแล้วนะครับ TVF จะทำ2ด้าน หลักๆนะครับ ก็คือในเรื่องของปลากระป๋องนะครับ เรื่อง canned tuna กับ sardine mackerel อีกด้านหนึ่งก็เราก็จะทำสินค้า frozen สินค้าแช่แข็งถ้าเป็นทูน่าแช่แข็งแน่นอนก็เป็นปลาทูน่านะครับกุ้งแช่แข็ง ซึ่งเราใช้กุ้งในประเทศเกือบ 100% นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทั้งอุตสาหกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่เกษตรกร ปัจจุบันเกษตรกรไทยก็มีความรู้เยอะในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งอย่างไรไม่ใช่แค่ให้กุ้งโตนะครับเลี้ยงกุ้งอย่างไรให้ปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายหรือตกค้างไปถึงผู้บริโภคนะครับฉะนั้นวันนี้เรามั่นใจได้ว่ากุ้งของ เราที่เราบริโภคทุกวันนี้มีความปลอดภัย 100% นะครับในเรื่องของสารตกค้างหรือกระบวนการควบคุมต่างๆในแง่ของบริษัทเองบริษัทมีขบวนการตรวจสอบย้อนกลับในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องอาหารนะครับอย่างครบวงจรทุกขบวนการมีการควบคุมและตรวจสอบนะครับย้อนกลับได้นะซึ่งเขาเรียกว่า traceability นะครับบริษัทก็ มีขบวนการตรวจสอบซึ่ง ได้มาตรฐานทั่วโลกนะครับตามที่มาตรฐานทั่วโลกกำหนด
Would suit you fine. I don't have to embrace what you're announcing. I don't wanna tell you twice.
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอาหารไทยอย่างผัดไทยใส่กุ้งหรือว่าต้มยำกุ้งเท่านั้นนะคะ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แม้กระทั่งเรื่องของวัตถุดิบที่เราใช้ในการประกอบอาหารอย่างกุ้งแช่แข็งนั้น เดี๋ยวนี้ก็มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ คุณผู้ชมที่สามารถตอกย้ำความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Just stay alive. Just stay alive.